ครับผม
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ฮอตมากโหเห็นตารางงานคุณทุกวันเลย
ไม่ขนาดนั้นครับ
ไม่มีครับ
จริงๆมันยังว่างนะผมว่า
ว่างยังว่างอยู่ว่างไหวว่ายังไหวอยู่
วันไหนอะ
อาจจะมี
เป็นยังไงบ้างได้แบบ คือเหมือนทุกคนบอกว่าแบบมันเป็นการแบบเปิดการมองเห็น
ฮะ
โอ้
แล้วอะไรเงี้ยเราสองคนช่วงนี้คือแน่นๆมาก
ใช่ ใช่ครับก็จริงๆก็ดีใจแหละครับที่แบบว่าก็จากวันหนึ่งที่แบบเราอาจจะเดือนหนึ่งอาจจะมีไม่กี่งานอะไรเงี้ยแบบทุกวันนี้เราก็แบบทำงานทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่แบบเออมีผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่เอ็นดูมีแบบพี่ๆแฟนคลับ
ใช่ ใช่ อืม
มากขึ้นครอบครัวแบบโตเติบโตขึ้นคือมันเป็นภาพที่แบบเราก็ฝันไว้กันตั้งตั้งแต่แรกแล้วแหละครับตั้งแต่เราแบบเออทำงานด้วยกันเราก็อยากเห็นภาพนี้ใช่
อืม ใช่ครับ
อ่าฮะพอเราเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ครับผม เหนื่อยไหมก็เหนื่อยแหละครับผมแต่ว่ามันก็ถ้าให้เลือกก็คงอยากทำอยู่ดีหมายหมายถึงแบบว่ามันก็มันเป็นมันก็เป็นสิ่งที่แบบเราแบบทุกคนนักแสดงทุกคนแบบอยากมาอยู่จุดๆนี้อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามัน แบบ <tsk> คือเราดีใจมากๆที่ที่แบบได้มายืนตรงนี้เราก็จะพยายามแบบทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแบบพยายามแบบ ออกงานไปเจอทุกคนให้ได้มากที่สุดนะครับผม
และที่สำคัญตอนนี้คือเราเหมือนแบบเจอกันทุกวัน มีคดีทุกวัน
ไม่มีครับ
มันยังไงกันสิสองคน
ไม่คือจริงๆผมอะชอบแหย่เขาก็แบบ รู้สึกว่าพอเวลามันสมมติว่าเวลาเราปกติกันดีกันอ่ะบางทีมันจะชอบนั่งเงียบกันแล้วไม่ค่อยคุยกันแบบเดี๋ยวก็อ่ะเงียบกันเดี๋ยวก็นั่งเล่นคนนึงนั่งเล่นโทรศัพท์คนนึงนั่งทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแต่พอมี อ่ะประเด็นสักอย่างมีสักเรื่องหนึ่งมันก็เดี๋ยวก็ จิเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวมันก็อะไรอย่างงี้ไง
คือเราชอบแหย่เขาเราชอบแหย่น้อง
ชอบแหย่เฉยชอบแหย่เฉย
แล้วทางนู้นล่ะชอบให้เขาแหย่ไหม
ผมไม่ชอบครับ <chuckles>
ไม่ได้ <laughs> อ่า
ผม ไม่ชอบให้โดนตัวครับ
เออ
พอดี
แต่ถ้าแต่ถ้าสวิตช์มาปุ๊บ
สวิตช์ได้อยู่แล้ว
<laughs>
ต้องต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
โอ้โห
อ๋อแสดงว่าคือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าทำให้งอนปุ๊บอะเรื่องสวิตช์ตัดไปเลยเพราะว่าต้องได้แล้ว
สวิตช์ได้ได้ไปแล้วครับ
อ่าได้ไปแล้วคือเขาจองแล้ว
ยังไม่จองครับแต่ว่าแบบเขาพูดแล้วไง
เขาพูดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ทำงอนปุ๊บเป็นเรื่องอะไรดีเอาอะไรดี
ก็เป็นแบบได้ไปแล้ว ก็ต้องเป็นอย่างอื่น
ยังไงครับ
ได้ไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้อะไรเขาดีเขามีหมดแล้ว
มีอะไร
<laughs> ไม่แต่ว่าล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นรอบที่แล้วตอนแรกเราคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะครบล้านวิวเพลงเราจะให้แบบให้เสื้อไหมตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อให้กันเลยเพราะว่ารอบรอบนั้นซื้อให้แต่ตัวเองกันทั้งหมดเลยไม่ได้ซื้อให้กันเลย
แต่ผมสามล้านแล้วนะ
เก่งมากครับ
ผมสามอย่างแล้วนะ
แป๊บหนึ่งให้แค่ล้านเดียว แค่ล้านเดียว
แต่ว่านี่เขาได้หลายล้านกันแล้วนะทั้งทั้งคู่นี่คือยอดเพลงอ่ะโอ้โ
อุ้ย
โอ้ยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับผม
ห
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบชื่นชอบในเพลงของพวกเรา
ได้กี่
อืม
นะครับผม
ตัวละ
ตัวเดียว
เจ็ดสิบเก้าตัว
โอ้โห
อ่าช่วงนี้เขาชอบชอบตัวเลขเยอะๆไหวไหมไหวไหมเลี้ยงไหวไหมพี่จะเลี้ยงน้องไหวไหม
มันชอบเลขเยอะ ถ้าเงินเดือนออกก็ไหวครับ
อ่ะพูดแล้วนะ
<laughs>
เออเจ็ดสิบเก้าตัวเหรอลูก
อาจจะเยอะไปนะ
ร้อยห้าสิบสองครับ
ตัวละสิบบาทอะพอไหวอยู่
พี่ว่าถ้าถามต่อนี่คือเพิ่มแล้วนะเพิ่มอีก
ฮะไม่ถามแล้วผมไม่ถามละ
เพิ่ม นะคะพี่เติ้ลเขาดูแลดีไหมเขาบอกว่าพี่เติ้ลแบบ ดูแลเฟิร์สดีที่สุดแล้วตอนนี้ เรามีอะไรจะ อวยหรือว่าแก้ตัวไหม
ก็ก็ดีแหละครับผมก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัว ครับผม
เขาดูแลดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆมาเพราะยิ่งอยู่ด้วยกัน
ก็ ก็มีบ้าง
<laughs> มีอะไร
แต่ส่วนมากผมก็จะดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
เออ
ช่วงนี้เขาขี้งอนไหม
เขาไม่ขี้งอนเขาเป็นอย่างนี้แหละ เขาชอบแหย่ผมเล่นเหมือนกัน
<laughs>
อ่า
ไม่งอนไม่งอนครับผม
ใช่ครับ
เราเราเคยกลัวเขาจะงอนจริงไหม
ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้างมีบ้างก็ถ้าให้งอนจริงก็ก็ก็ไม่อยากให้งอนอะไรเงี้ย
แต่คลิปที่ใครตัดใครใครตัดนี่เขาบอกว่าคุณเป็นแบบพ่อบ้านใจกล้า
ครับผม
ครับ
ห้าวิ
ห้าวิ <laughs> จริงป่ะจริงป่ะครับ
ถึงห้าวิวะ
ก็อาจจะ เกินผมเกินแน่นอนแบบผม โอ้ยสบายมากอยู่แล้วต่อให้ผมพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วผมไม่มีมาเปลี่ยนคำภายในห้าวิอะไรเงี้ย
อ่าเฟิร์สว่าไงลูก
จ้ะ
เฟิร์สเฟิร์สจะบอก
พูดความจริงบ้างนะ
<laughs>
ไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำ
เออ
เออ
ยังไม่ถึงสามวิเลยเอาจริง้
โอ พูดไปเรื่อย
ยังไงล่ะ
หลักฐานก็มีอยู่ ถ้าสมมติพูดจบอะแบบอยู่คนเดียวสบายใจกว่ารอเล่นแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะยังไม่ถึงสามวิเลย
<laughs>
นับได้นับไปเท่าไหร่นับไปกี่วิ
วิเดียวเท่านั้นแหละฮะเหมือนแบบหายใจเข้าแล้วต่อเลย
โอ้โห โอ้โห
หายใจเข้าพูดประโยคต่อไปเลย
เป็นยังไงหรือเปล่า
มันเก่งก็เก่งให้จริงหน่อย
ก็ ครับ อาจจะเป็น
อ่าไม่เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเคยบอกว่าแบบกลัวพี่เติ้ลไม่รัก
ครับ
แล้ววันนี้ยังรู้สึกยังไงตอนนี้
ก็รู้สึกแหละมันก็ต้องมันก็ต้องกลัวอยู่แล้วแหละครับผม แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังเชื่อแหละว่าแบบพี่เติ้ลก็รักเราอยู่แล้วครับผมแต่กลัวไหมก็กลัว
อ่า
ครับผม
เราคิดว่ามันมันจะยังไงถ้าวันหนึ่งเขาไม่รักเราขึ้นมาเราจะแบบยังไง
ก็แบบ
ซึ่งมันไม่มีวันนั้นหรอกอะลองคิดเล่นๆ
ไม่ก็กลัวแบบว่าเราแบบทำตัวงี่เง่าไงแล้วแบบเออเขาแบบ แบบเบื่อขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้ว
โอ้ยไปพูดบ้าอะไรเหรอไม่หรอกไม่หรอกน้องไม่ทำตัวงี่เง่าอยู่แล้วจริงๆน้องน่ารักเราไม่มีทางแบบไม่มีทางแบบวันหนึ่งจะ
เดี๋ยวเขาแบบเออ เอา เผื่อแบบพี่เติ้ลรำคาญไงแบบผมแบบพูดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ย
อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้าง เนี่ยพี่พูดเล่นพี่ก็พูดเล่นเหมือนกันแหละ
พี่เติ้ลชอบน้องเวอร์ชั่นไหนมากที่สุด
ฮะ เวอร์ชันเวอร์ชันที่ชอบผมแหย่แล้วแบบเขาก็เขาเป็นแบบเนี้ย
<laughs> เป็นไร
นี่ไง
สนุกดี
เราเราชอบอะไรแบบนี้เขาถึงแย่ตลอดไง
<laughs> แล้วอะไรคืออะไรอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเฟิร์สอะชอบพี่เติ้ลเวอร์ชันไหนเวอร์ชันง้อหรือเวอร์ชันยังไง
<chuckles> เองพี่เติ้ลก็ก็ชอบทุกเวอร์ชันแหละครับผม
เพราะว่าเพราะว่า
ก็จะ แต่อ๋อแต่แต่ไม่ชอบอันนึงคือไม่ชอบดุนอกนั้นชอบหมด
เขาดุด้วยเหรอเขาดุเราด้วยเหรอ
มี
ทำไมอะทำไมถึงดุ
มีดุแบบเสียงแข็งเลยมี
ผมไม่ดู ผมดูคนอื่น
ไม่เคยดุน้อง
ก็มีบ้างครับ
เพราะเพราะอะไรถึงต้องดุน้อง
ก็อาจจะเป็นไม่รู้สิบางเรื่องแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ควรทำอะไรเงี้ยเออหรือใช่ใช่ใช่
ก็เลยดุ
นิดนึงแบบไม่อยากให้จริงๆที่ดุอะไม่ได้เพราะว่าอยากดุแต่ว่าแค่ไม่อยากให้แบบคนอื่นมาว่าน้องเฉย
แต่น้องก็ไม่ค่อยมีเรื่องให้ดุเนาะ
ๆจริงไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีส่วนใหญ่
เขาดุได้เกินได้กี่วี
ก็แป๊บหนึ่งอะครับ
<laughs> ใช่
ก็ถือว่ายังแบบว่าตามใจอยู่
ครับผม
อ่ะ ด้วยความที่แบบว่าเราเนอะทุกคนก็ยังบอกว่าเราเป็นแบบคู่รักนักร้องเออ
โอ้
ครับ
ปีหน้าของเราเนี่ยเราจะมองว่าแบบเราจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราน่าจะมองในภาพของศิลปินมากขึ้น
ครับ
อืมยิ่งครับ
จริงก็ อ่าครับ
ครับพี่เติ้ลเอาเลยครับผม
<laughs> จริงๆก็มองแหละครับในในมุมศิลปินจริงๆเราก็เคยคิดไว้เหมือนกันว่าถ้าสักวันหนึ่งเราได้มีเพลงด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราได้มีคอนเสิร์ตก็ได้อะไรเงี้ยก็คิดคิดภาพนั้นเหมือนกันครับผมว่าเราก็อยากมีเพลงด้วยกันมีเพลงเดี่ยวด้วยเพื่อจะได้แบบมีคอนเสิร์ตอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังเร็วๆเยอะๆใช่จริงๆเพราะด้วยความที่แบบอาจจะชอบร้องเพลงด้วยกันทั้งคู่ด้วยแหละมั้งครับแล้วเวลาแบบได้ขึ้น
อืม
stage ไปแล้วแบบร้องเพลงให้หลายๆคนฟังแล้วเรายิ่งเห็นแบบหลายๆคนก็อยากมาดูเราอยากมาฟังเราร้องเพลงเราก็ยิ่งแบบเอออยากทำจุดนี้ให้สำเร็จ
อืม
เหมือนกันอืม
ได้ครับผมเองก็ ถ้าเป้าหมายในแบบที่มองไว้ในปีหน้าก็รู้สึกแบบก็อยากอยากมีเพลงมากขึ้นเลยครับผมไม่ว่าจะแบบเพลงเดี่ยวหรือเพลงคู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากจริงอยากอยากทำเพลงหลายๆแนวแบบให้แบบ
อืม ใช่ใช่
ให้แบบว่ามันมีหลากหลายแบบให้เพื่อให้มันแบบเหมือนแบบไม่น่าเบื่อไม่แบบซ้ำเดิมๆอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็ตรงนั้น
ครับผม ครับผม
อ่ะเกือบลืมถามเรื่องนี้เลยอ่ะพี่เตได้ได้เจอพี่เตยังวันนี้ได้เจอป่ะ
ฮะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วครับ
ตกลงเขารู้ใช่ไหมว่าเติ้ลกับเฟิร์สวัน
อืม
หรือว่าเขารู้ว่าเติ้ลวงเฟิร์สวันอ่ะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับพี่เตตอนเขากำลังจะกลับผมพูดได้ไหมพูดได้ <laughs> ไม่คือเมื่อกี้คุยกับพี่เตแล้วพี่เตก็แบบมาบอกว่าแบบตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าสองรู้แหละว่ามีสองคนแต่ว่าคิดว่าชื่อเติ้ลเฟิร์สกับอีกคนหนึ่งชื่อวัน เอ็นดูพี่เตอ่ะใช่พี่เตแต่พี่เตน่ารักมากพี่เตน่ารักมากตั้งแต่เจอวันแรกคือตอนตอนเจอพี่เตครั้งแรกแล้วที่คุยกันอ่ะแล้วเราก็ไปดูคลิปที่แบบที่มันมีพี่ๆแฟนคลับถ่ายเหมือนสนิทกันมานานเลยอ่ะ แบบแฟนมากเลย
นึกว่าคุยเออเขาคุยอะไรกัน
<laughs> ไม่แต่เขาเป็นคนคุยสนุกไง
รู้จักกันแบบใช่
ใช่เป็นคนคุยสนุกมากเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่เตเป็นคนคุยสนุกขนาดนี้
สนุกมาก
ใช่แต่เมื่อกี้มีเวลาน้อยไงก็เลยแบบ
แล้วได้พาน้องไปแนะนำไหม
ไม่ได้พาเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้เหมือนเฟิร์สทำทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วเขาก็ถามว่าเฟิร์สวันอยู่ไหนใช่เขาก็ถามหาเขาก็ถามหาน้องเฟิร์สวันเนี่ยเขาก็บอกว่าอยู่ในห้องแบบทำอันนี้อยู่แล้วเขารีบกลับพอดีก็เลยไม่ได้พามาเจออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะถ้าสองคนนี้เมาส์กันก็น่าจะแป๊บสนุกอยู่นะ
โอ้โห
ผมปกติผมพูดน้อยครับอาจจะอาจจะเป็นฝั่งพี่เตพูดมากกว่าครับผมผมน่าจะเป็นคนฟัง
<laughs>
อาจจะพูดน้อยกว่าพี่เตอาจจะ
พี่ว่าแฟด ด้วยกันสนุก
ก็ต้องรอดู
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตเราเชิญไหมเราเชิญพี่เตไหม
ครับผม
โอ้ยเชิญอยู่แล้วผมอยากเชิญน้องยายซังมาด้วยน่ารักมากเลยเมื่อกี้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปมา
ไปถ่าย ไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้น้องน่ารักมากเลยเมื่อกี้คุยกับน้อง่
ครับผม ใช
แต่พี่เตือนแต่พี่เตือนไว้ก่อนนะ
ว่า
ถ้าถ้าชวนคือน้องนิวอ่ะเขา ดี เอ็ม ไปชวนพี่เตอ่ะพี่เตเพิ่งเห็นเพิ่งอ่านเมื่อไม่กี่วันมานี้
ครับ <laughs> จริงเหรอฮะเอาหมายถึงชวนนานแล้ว
เหรอฮะ
ชวนเออชวนตั้งแต่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ชวน ว่าในคอนเสิร์ตแต่ว่าเพิ่ง
พี่เตเพิ่งเห็น
อ๋อไม่เขา
เราวางแผนกันดีๆนะจะชวนพี่เต
ไม่เขาอาจจะยุ่งเราอาจจะต้องไปชวนถึงตัวเลย นะถ้าถ้าจะมีเนี่ยอ๋อเดี๋ยวคอนเสิร์ตเคมนะเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
อ่าชวนเลยนะชวนเลยนะ
ครับผมจริงชวนพี่ๆหลายๆคนที่แบบว่า ถ้าอยากไปดูพวกเรา
ใช่ครับผม
ไปดูพวกเรากันได้นะครับผมเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปชวน
ไปได้ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะโอเคฝากถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ฝากแบบผลงานด้วย
ครับ for international fan
Oh yes
yes
yeah sure
love you guys
yes
yeah what about you
Uh, for the fan is like for how the star right now is the Harvard is two thousand twenty-five is the star and how the star and just go to the store for a hot star right now.
wow really
Yes,
Can can you share something for for uh, for around the world fans
it's like uh around the world fans is
Thai fan also
<clears throat> uh of and the star for star star freaking how the star right now is so it's yeah it's very good yeah thank you
yes ครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ได้ไหมอ่ะ ได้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 แล้วครับได้แล้วครับ <laughs>
<coughs> ขอบคุณครับผม